สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับสวนตารงเกษตรพอเพียงกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็น EP ที่ 24 นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมา ดูนะครับว่าผม เติมจุลินทรีย์นะครับในคอกหมูหลุมเนี่ยมันเติมยังไงนะครับ หรือว่าวันนี้เรามีจุลินทรีย์นะครับ ที่จะใช้เติมนะครับคือจุลินทรีย์อะไรนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยใน หมูหลุมเนี่ยครับ จุลินทรีย์หลักๆ เลยที่เราจะใช้เติมกันมันมีอยู่2ชนิดนะครับ ก็คือ ตัวน้ำหมักผลไม้นะครับ หนึ่งเลยนะครับสองก็เป็น เชื้อราขาวนะครับ ก็ สองตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นน้ำหมักผลไม้ที่จะฉีดวันนี้นะครับ ก็ ช่วยในเรื่องของ เขาเรียกว่าการดับกลิ่นนะครับ ช่วยในเรื่องของการดับกลิ่นนะครับ แล้วก็ทำให้หมูเนี่ยก็เรียกว่า มีอารมณ์ที่ดีนะครับนะครับ ส่วนในเชื้อราขาวก็จะเป็นเขาเรียกว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับ จุลินทรีย์ท้องถิ่น นะครับทำไมถึงเรียกว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่นก็เป็นจุลินทรีย์ที่เก็บนะครับในท้องถิ่นนั้นๆนะครับแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์นะครับ ในคอกหมูเล้าหมูนะครับสำหรับประโยชน์ที่ได้จากการใช้จุลินทรีย์ราขาวนะครับ ก็คือ ทำให้เกิดการย่อยสลายนะครับใน คอกหมูในเล้าหมูเนี่ยได้ดีนะครับ เกิดการย่อยสลายอะไรย่อยสลายตัวแกลบนะครับ ให้มันเป็นผงได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ย่อยสลายตัวมูลของหมูหลุมนะครับ ให้เขา เร่งการก็เรียกว่าเร่งการสลายตัวนะครับ จุลินทรีย์จะเข้าไป ก็เรียกว่าย่อยสลายนะครับ ตัวมูลนะครับ ตัวฉี่นะครับ ให้มัน เกิดการสลายตัวที่เร็วขึ้นนะครับ ส่วนน้ำหมักผลไม้ก็ในเรื่องของการดับกลิ่น แล้วก็ทำให้หมูผ่อนคลายนะครับสุขภาพก็ดีนะครับผ่อนคลาย วันนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมา ใช้น้ำหมักผลไม้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าน้ำหมักผลไม้เนี่ย มันเป็นหน้าตายังไง วันนี้ก็มีลูกสาวนะครับ เดิน ตามมาด้วยนะครับมาทำงานด้วยนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องนิชานะครับ วันนี้เขาก็จะมา ตามพ่อมาทำงานด้วยนะครับเขาชอบลงมานะครับ เพราะว่าคอกหมูหลุมเนี่ยมันไม่ค่อยมีกลิ่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ในหมูหลุมไม่ค่อยมีกลิ่นนะครับ น่ารักไหมครับ หมูน่ารักไหมน่ารักนะครับ ก็วันนี้น้องนิชาจะมาฉีดน้ำหมักเองไหมลูก
ทีละหมัง
ฉีดน้ำหมักเองฉีดยังไงฉีดยังไงฉีดอะไรจะฉีดด้วยอะไร ฉีดด้วยอะไร
ฉีดด้วย
อ๋อนะครับ วันนี้ก็ลูกสาวนะครับ ก็เดี๋ยวเขาจะมาเป็นคนฉีดเองนะครับนะครับ ส่วนผมก็เดี๋ยววันนี้ก็มีภารกิจ ไปขุดมูลหมูนะครับใน คอกที่จับหมูไปแล้วเดี๋ยวผมไม่ดูตัวน้ำหมักผลไม้นะครับ ที่ผมหมักเอาไว้นะครับ อันนี้หมักไว้หลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับผม
เพื่อนๆครับนี่ก็เป็นจุลินทรีย์นะครับที่ผมหมักแล้วก็แยกออกมาแล้วนะครับคือแยกกากออกมาแล้วนะครับเป็น น้ำหมักผลไม้นะครับน้ำหมักผลไม้เป็นจุลินทรีย์จากน้ำหมักผลไม้นะครับก็หมัก ในอัตราส่วนที่เท่ากันนะครับผลไม้กี่กิโลครับก็ใช้น้ำตาลทรายแดงนะครับ จำนวนเท่ากันนะครับแล้วก็หมักนะครับ นะครับเมื่อได้กลิ่นเนี่ยหมูเขาก็ร้องใหญ่เลยแล้วก็ชอบนะครับชอบนะครับกลิ่นนี้พอเวลาเขาที่เขาได้กลิ่น เวลาเราฉีดเนี่ยเขาจะอารมณ์ดีมากเลยนะครับมันจะออกกลิ่นประมาณว่า ประมาณไวน์นะครับมีกลิ่นของแอลกอฮอล์นิดนึงนะครับ นะครับก็จะสีก็จะประมาณนี้นะครับผมสีประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้กันเลยนะครับ
ครับผมก็จะใช้ถังนะครับถังจำนวน16ลิตรนะครับในการฉีดพ่นนะครับเป็นถังก็เรียกว่าถังใช้แบตเตอรี่นะครับใช้แบตเตอรี่ นะครับจำนวน16ลิตรนะครับขนาด16ลิตรนะครับขนาด16ลิตรก็เดี๋ยว จะ เติมน้ำหมักนะครับ16ลิตรเนี่ยผมก็ใช้น้ำหนักประมาณ ใช้ในส่วนของน้ำหมักเนี่ยประมาณ เดี๋ยวนะครับผมขอดูก่อน60 ซีซีนะครับ60ซีซีนะครับประมาณ60ซีซี นะครับต่อน้ำ16ลิตรนะครับ จริงๆมันใช้น้อยกว่านั้นนะครับแต่ว่าผมใช้เยอะหน่อยนะครับ <laughs> ใช้เยอะหน่อยนะครับ ผมใช้ในอัตราส่วนที่เยอะหน่อยคือจริงๆแล้วเนี่ยน้ำหมักจุลินทรีย์ นะครับ ถัง16ลิตรเนี่ยมันสามารถก็เรียกว่าใช้แค่1 ถึง 2 ช้อน1 ถึง 2 ช้อนโต๊ะนะครับ5หรือ10ซีซีนะครับต่อน้ำ16ลิตรนะนี่ผมจะใส่เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับผมนี่ก็ใส่ไปแล้วนะครับเดี๋ยวน้ำเติมนะครับผมตอนนี้เราก็เติมน้ำลงไปในถังนะครับ16ลิตรนะครับแล้วก็เดี๋ยวเติมให้มันเต็มนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปฉีดกันนะครับวันนี้ก็มีผู้ช่วยนะครับ
ก็
น้องนิชานะครับมาช่วยคุณพ่อทำงานด้วยนะครับผม นะครับ มันจะมีกลิ่นที่หอมนะครับน้ำหมักผลไม้นะครับพอผมเปิดฝาเนี่ย ตัวหมูได้กลิ่นนะครับก็จะ ร้องนะครับอยากจะกินนะครับ ผสมน้ำให้กินได้เหมือนกันนะครับเราก็ผสมน้ำให้เขากินได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัว น้ำหมักผลไม้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการดับกลิ่นนะครับในคอกหมูนะครับ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเติมน้ำเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวไปฉีดกันเลยเดี๋ยววันนี้จะมาฉีดคอกเล็กก่อนนะครับคอกเล็กเดี๋ยว ผมพาเพื่อนๆไปดูคอกเล็กก่อนแล้วกันครับผม ครับนี่ก็เป็นคอกที่เราจะทำการฉีดน้ำหมักนะครับจุลินทรีย์นะครับน้ำหมักผลไม้ลงไปนะครับวันนี้ก็จะมีผู้ช่วยเดี๋ยวน้องนิชานะครับเป็นคนฉีดนะครับก็ตอนนี้นะครับ หมูก็กินอาหารเสร็จแล้วนะครับก็นอนเล่นนะครับนอนเล่นกันนะครับผม นอนเล่นนะครับ ก็พื้นก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับยังไม่ได้แต่งก็ใส่แกลบไปเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามา ทำการ ฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์เลย
ครับตอนนี้เราก็กำลังฉีดน้ำหมักจุลินทรีย์อยู่นะครับ ผมเป็นน้ำหมักผลไม้นะครับนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตดูได้นะครับ เวลาที่เราฉีดน้ำหมักหรือว่าเราฉีด จุลินทรีย์ลงไปนะครับ ผมน้องหมูก็จะชอบมากเลยนะครับ เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการคลายร้อนได้นะครับ แล้วก็ ด้วยกลิ่นของน้ำหมักผลไม้ที่มีกลิ่นหอมนะครับ ผมก็ทำให้น้องหมูก็ชอบนะครับเวลาเราฉีดน้ำหมัก แล้วนะครับ ก็เขาก็จะมาเล่นนะครับ ตรงหัวจ่ายที่เราฉีดนะครับ ผม เวลาฉีดเราก็ฉีดลงไปให้ทั่วๆนะครับให้โดนทั้งตัวหมูแล้วก็โดนทั้งตัวพื้นคอกนะครับ จุลินทรีย์มันจะได้เติมเต็มลงไปในคอกนะครับ แล้วก็เวลาเราเก็บปุ๋ย นะครับมันก็จะได้มีปุ๋ยของเราก็จะได้มีประสิทธิภาพนะครับที่ดีนะครับ ผมมีตัวจุลินทรีย์นะครับ ที่ไปทำประโยชน์ให้กับพืชอีกต่อไปนะครับ ผม นี่ครับนี่ก็เห็นไหมครับว่าเขาจะชอบมากเลยนะครับ กลิ่นก็จะหอมด้วยนะครับ มันจะช่วยไปกลบกลิ่นของฉี่หมูกับมูลหมูนะครับ ที่เราฉีดที่เขา ถ่ายทิ้งเอาไว้นะครับ ผม เราก็ฉีดให้ทั่วๆนะครับฉีดให้ทั่วคอกเลยนะครับฉีดโดนตัวก็ได้นะครับ เขาจะชอบมากนะครับ เป็นการบำรุง สุขภาพของเขาไปในตัวด้วยนะครับ แล้วก็ยังทำให้ปุ๋ยอินทรีย์ของเรามีคุณภาพที่ดีด้วยครับผม นี่นะครับก็น้องนิจานะครับ วันนี้มาช่วยคุณพ่อฉีดนะครับ ไม่ต้องฉีดในรางอาหารครับผมไม่ต้องฉีดในรางอาหาร ครับ ก็เน้นให้เขาได้มาช่วยคุณพ่อทำงานนะครับ ผม ว่างๆอยู่นะครับช่วงนี้โควิดโรงเรียนก็ปิดนะครับ ก็ อยากให้น้องนะครับได้ทำงานนะครับ ได้สนุกกับมีกิจกรรมนะครับแก้เครียดนะครับแก้เซ็งนะครับ ผมอยู่บ้านก็ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านนะครับ ผม ครับ นะครับตอนนี้ก็ฉีดไปที่ตัวหมูได้เลยนะครับ ฉีดที่ตัวหมูก็ได้นะครับ ฉีดลงไปที่พื้นคอกก็ได้เหมือนกันนะครับ ผม ครับ เดี๋ยวก็ตอนนี้ก็จะฉีด3คอกนะครับ ฉีดทั้งหมด3คอกเลยนะครับ เดี๋ยว คอกรองกับคอกโตก็ผมยังไม่ได้ฉีดนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูคอกรองนะครับ นี่ก็เป็นคอกรองนะครับคอกรอง นะครับคอกรองตัวนี้ก็กินอาหารสูตร3แล้วเหมือนกันนะครับ เริ่มกินอาหารสูตร3แล้วเหมือนกันนะครับคอกรอง นี่ครับกำลังเล็มยืนเล็มกินอาหารกันอยู่เลยนะครับ ผม เกียครับเดี๋ยวคอกโตนะครับเดี๋ยวไปดูคอกโตคอกโตนี่อาหารก็เหลืออีกประมาณ10กว่ากระสอบแล้วนะครับ ก็จะจับขายได้แล้วนะครับ นี่ครับคอกโตนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปเกี่ยวกับวิธีการนะครับเติมจุลินทรีย์ในคอกหมูนะครับ จริงๆแล้วจุลินทรีย์เนี่ยมันมีหลายตัวนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ราขาวจุลินทรีย์ผลไม้นะครับหรือว่า EM กากน้ำตาลอะไรพวกนี้ก็สามารถนำมาใช้ได้นะครับ แต่ว่าหลักๆแล้วนะครับที่เขาใช้ตัวเด่นๆเลยนะครับในหมูหลุมเนี่ยครับก็เป็นจุลินทรีย์น้ำหมักผลไม้นะครับ แล้วก็จุลินทรีย์ท้องถิ่นนะครับ หรือว่าจุลินทรีย์ราขาวนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่ ทำให้เพื่อนๆดูนะครับเพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็ถามกันมาว่า แล้วเราเติมจุลินทรีย์ยังไงนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม กด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับผม และก็น้องนิชานะครับ ต่อไปน้องนิชาก็จะเข้ามาช่วยคุณพ่อนะครับทำงานในคอกหมูบ่อยๆนะครับ ผมก็อย่าลืมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ ใน คลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับเลยลูก สวัสดีครับ <laughs> นะครับโอเคครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมครับ สวัสดีครับ